สวัสดีครับ ผมบอยจากร้าน 179 Racing Shop นะครับผมส่งงานนะครับ ติดตั้งกล้องบันทึกรถยนต์หน้าหลังนะครับ ตัวของ 70 Mai นะครับ A.200 นะครับผมตัวนี้เป็นตัวถูกนะครับ แต่ดีมากนะครับผม อันนี้เป็นกล้องหน้าหลังนะครับ อันนี้ติดเสร็จเรียบร้อยนะครับผม เก็บสายให้เนียนนะครับ ติดตั้งใน Toyota Fortuner ตัวเก่านะครับผม อันนี้กล้องหน้านะครับ อันนี้กล้องหลังนะครับ ก็จะทำการเก็บสายให้เนียนจบนะครับ เราใช้ทางนี้นะครับผม ขึ้นสายมาจากทางนี้นะครับ ไม่เกะกะตัวรถนะครับ เนียนๆนะครับผม ครับกล้องตัวนี้จะสามารถดูผ่าน Wi-Fi ได้นะครับ ลูกศรขึ้นนะครับผม อันนี้กล้องหน้านะครับ กล้องหลังนะครับผม ดีนะครับ ตัวนี้บันทึกได้จริงนะครับผม สมราคานะครับ ไม่แรงมากนะครับ ราคาของ 70 ไมล์นะครับ ประกัน 1 ปีนะครับ จากศูนย์ไทยนะครับผม อันนี้ของไทยนะครับ ไม่ใช่ของจีนนะครับผม พร้อมติดตั้งให้เนียนจบนะครับ ใช้ฟิวส์แท็ปในการติดตั้งไม่ใช้ที่จุดบุหรี่เดิมของรถนะครับผม อันนี้ตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับผมเดี๋ยวลองดูนะครับ เดี๋ยวมาดับเครื่องนะครับ อันนี้ดับเครื่องนะครับ สนใจยังไงก็ติดต่อมาได้นะครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ